เอื้อยเอื้อยขนมลาภาคสองภาคแรกก็ขายหน้าขายตาพอแล้วยังสิให้ภาคสองอีกบ่โอเคโอเคได้เลยเอื้อยเอื้อยโจกนั่นน่ะสิเจาะจากข้างในเด้โอเครอบนี้เผาส้อมเจาะจากข้างในเลยแล้วก็มาผสมแป้งใส่น้ำเชื่อมเอื้อยเอื้อยเจ้าลองบ่ใส่น้ำมันเด้อรอบนี้โอเคโอเคบ่ใส่น้ำมันเอื้อยเอื้อยผมว่ามันต้องใส่ไข่นำเด้ครับโอเคใส่ไข่แดงหน่วยหนึ่งภาคนี้ขอเอิ่นว่าขนมลาสามัคคีกันแล้วกันทุกคนคอมเมนต์มาซอยกันอย่างหนักหน่วงตักใส่แก้วแล้วเป็นเปาะแปะคือเก่าบ่เอาบ่เอาเอ้ยเอ้ยต้องใส่กระทะธรรมดาเด้แล้วก็ทาน้ำมันใส่กระทะก่อนภาคนี้ลงทุนสั่งกระทะมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเอ้ยเอาเนื้อขนมใส่ถุงบีบขีดๆเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็ค้างกระทะค้างนั่นค้างนี่ให้มันสุกซ้ำกันพอสุกแล้วก็เอาส้อมเคี่ยๆขึ้นมาเบิ่งๆขนมลาวะติโอ้ยอย่าสิเอิ้นว่าขนมลาเถาะอยากอายเอิ้นว่าแล้วเฮาก็มาตั้งชื่อขนมใหม่อันนี้กันดีกว่าว่าสิให้เลาชื่อหยังดีขนมลาที่ซื้อเพิ่นมาปานสายไหมสวยงามเบิ่งของเอื้อยปานว่ากุ้งแพเอาออกมาตั้งไว้บึดหนึ่งกรอบพร้อมรสชาติก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นขนมลาแหม